นี้มันไม่ได้ผ่านกันง่ายๆผมจะบอก เรื่องความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ผมจะบอกเวอร์ชั่นแรกดีแล้วอย่าไปประมาทอย่าไปหลงกันตรงนั้น เป้าหมายคืออะไรอะ ถ้าอยากสอนคนเมื่อไหร่เนี่ยมันจะไม่แทงตัวนี้เลยตัวนี้จะกลับไปครอบหมดเลย มัว นะฮะ ตัวเองก็ยังไม่นั่นยังไม่เห็นตัวเองมันยังไม่เห็นนะเห็นจริงๆเห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์จริงๆมันแค่รู้ธรรมตื่นธรรม แล้วก็ นั่นแหละบังแล้ว มันยังไม่เห็นจริงๆไง ถ้าเห็นจริงๆเนี่ย แค่คิดก็ผิดแล้ว มันเห็นตั้งแต่ต้นตอของมันเนี่ย นี่ไม่น่าแหละคนมันถึงหลง เหมือนเธอแหละที่บอกว่าทำไม มันถึงหลงกัน ที่ว่าอาจารย์บอกว่ามันหลงมันไปไม่ถึงทำไมมันออกจากอาจารย์ไปอยากตั้งตนอยากนู่นอยากนี่ นะทั้งๆที่มาตอนแรกก็โง่ๆไม่รู้อะไรเลย ไอ้พวกนั้นล่ะ ศรัทธาอาจารย์วิทย์มาก ไอ้พวกฟังนั่นก็แอบฟังอยู่นั่นน่ะจะเอาความรู้ไง นึกออกไหมบางคนเนี่ยก็ไปอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วนั่งสมาธิเยอะ ทีเนี้ยมันสงบมากๆก็ไม่มีองค์ความรู้อะไรไง พอมาฟังอาจารย์นี่ใช่เลยเอามโนมันสงบแล้วมันมาปรุงเรื่องแบบนี้อู้ใช่เลยแต่มันไม่มานะ มันแอบพวกนี้เขาเรียกว่าอีแอบ พอได้ความรู้มันอยากสอน นะ มีสมัยพุทธกาลก็มีเยอะแยะ ทั้งแอบฟังพระพุทธเจ้ามา หาพระเจ้าแต่ว่า อยู่รอบๆนอกๆอ่ะนั่งอยู่ไกลๆแถวนู้นอ่ะ คนมาหาพระเจ้าเป็นหมื่นเป็นแสนนะ พวกรอบนอกก็ได้ยินก็ดีใจเอาเป็นความรู้ไปสอนต่อ นะพวกนั้นยังห่างไกลพุทธะที่บอกว่าพวกเธอเจอพระเจ้าแล้วยังห่างไกลพระเจ้ามันยังออกจากพระเจ้า มันต้องขยับมาแถวหน้าไง เขาจึงบอกว่าได้คุยกับพระเจ้า ได้ท่านได้ชี้ตรงเนี่ย เพราะว่าท่านตรัสรู้ธรรมมันมีปาฏิหาริย์มันมีคุณวิเศษอยู่ พระองค์สมมุติขึ้นมาแล้วหนีจากหลักทางของพระองค์ไม่ได้เลย นะฮะ ผมยังดิ้นไม่หลุดเลย ขนาดเห็นด้วยตัวเองนะไปแทงกับของพระเจ้าแม่งตรงกันหมดเลยย้อนแย้งกันไม่ได้อะ นึกออกไหมหยิบธรรมะของพระเจ้าตรงไหนสอนลงขึ้นมาผมแทงตลอดหมดเลยแล้วหนีจากหลักธรรมพระเจ้าไม่ได้เลยนะ แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเอาของพระพุทธองค์อะมาครอบตัวเองนะ คือมันเห็นแจ้งในตัวเองแล้ว ทั้งหมดเลยแต่มันเป็นเวอร์ชั่นของผมไง ของภาษาไทยไง เอาไปแทงกับบาลีอ่ะ สิ่งที่ว่าเอ้ย สติปัฏฐานสี่เงี้ยมันเป็นยังไงแทงหมดแล้ว ไม่คล่องสักตัวไม่ต้องว่าเอ๊ะอันนี้คืออะไรแล้วสงสัยอย่างนั้นอย่างนี้ต้องไปค้นหาไม่ใช่ แค่อยากรู้ความหมายมันแค่นั้นเองบาลีอ่ะเราไม่ได้เรียนบาลีมาไม่มีในสัญญาเราไง เราก็เลยไม่รู้ว่า สังขารเนี่ยแปลว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าแต่กูรู้ว่าคนเรามันหลงคิดปรุงแต่งอ่ะแต่สังขารเนี่ย เราไม่ได้เรียนบาลีไง เราก็ไม่รู้ว่าสังขารมันคืออะไรวะ เราก็เข้าใจว่าสังขารเนี่ย ก็คือร่างกายใช่ไหมที่เขาบอกว่าสังขารมันไม่เที่ยงอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยชีวิตเราเนี่ย มันก็เข้าใจไปแบบนี้คือความหมายมันเป็นแบบนี้ภาษาไทยอ่ะ มันตีไปเลยแต่ภาษาธรรมอ่ะ สังขารเขาหมายถึงการปรุงแต่งใช่ไหมล่ะแล้วมันก็ไม่ได้ใช่ตัวใช่ตนด้วยแต่เราเข้าใจว่าสังขารคือตัวตนไง
ภาษาไทย
ความหมายอ่ะ นั่นแหละคนที่เรียนรู้กันจะเข้าใจว่าสังขารเป็นตัวตน แต่สังขารมันเป็นการปรุงแต่งสัญญาเป็นคำจำได้หมายรู้แต่ไอ้รูปไอ้ คิดปรุงแต่งเนี่ยผมรู้อยู่แล้วไงผมเห็นแจ้งอยู่ในตัวเองอยู่แล้วไอ้ความจำได้หมายรู้เนี่ยผมก็รู้ แต่เขาบอกว่าสัญญาไง ในบาลีอ่ะ ใช่ไหมฮะแต่ความจำนี่แหละ มึงหลงอยู่ในความจำอ่ะคนบนโลกใบนี้ที่สอนธรรมะหลงอยู่ในความจำเนี่ย แล้วก็เลยปรุงแต่งออกมาแต่บอกว่ามันแค่สมมุติมันแค่ความคิดปรุงแต่ง เห็นไหมแล้วแต่มันจะฉลาดยืมภาษามาพูดบ้างดูให้ดูดี นึกออกไหม ต้องยืมภาษามาพูดทำไมต้องยืมอ่ะ มันก็อยู่ในสัญญาเราอะ ยืมใครอะ ยืมพ่อคุณรามคำแหง นี่ไง ทุกอย่างเป็นสมมุติรู้ไปหมดอ่ะ คิดเอา แค่ทุกอย่างเป็นสมมติมันไม่ทำให้เธอหลุดพ้นออกจากตัวตนหรอกนะฮะ ตราบใดที่เธอยังข้ามกิเลสในจิตไม่ได้ โลภะโทสะ เธอก็หลงโมหะครอบอยู่นั่น ผมนึกบอกว่าธรรมะมันไม่ได้การศึกษาหรือการไปฟัง มันได้แค่ความสว่างใช่ไหมการตื่นรู้ แต่ต้องฟังธรรมะมันจะเกิดไอ้ความ อัศจรรย์ตรงนี้เนี่ยมันต้องฟังผู้ตรัสรู้ธรรมไงเหมือนคนฟังพระเจ้าในสมัยพุทธกาลถ้าไปฟังไอ้พวกที่จำเขามาท่องตำราไม่มีทางหรอก เข้าทางมโนหมด ผมสอนเรื่องมโนผมชี้ลงไอ้ตัวนี้เลย พูดเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน เพราะ ที่มาท่องกันมาสอนกันเนี่ยมโนมันไปปรุงตามไปรู้ตามไหม ไอ้นั่นกับมโนเหมือนกัน ไอ้นี่กับปรุงแต่งไอ้นี่กับปรุงรู้เข้าใจกัน ปรุงพูดเหมือนกันกับผม แต่ผมพูดเรื่องไอ้มึงอะหลงอยู่มโน ไอ้ตัวนี้มัน นะ ครูบาอาจารย์ไม่ใช่เนี่ยผมแทงแต่เขาบอกว่าผมเนี่ยไปดูถูกทำไมไม่สอนธรรมะดีๆทำไมต้องไปว่าคนนู้นนี่ไงเขายังไม่เห็นไงผมสอนครบหมดเลย ใช่ไหมโทสะ เห็นไหมล่ะอาการพอใจไม่พอใจโลภะก่อน แต่พอมันมีกำลังมันก็กลายเป็นโทสะไงกลายเป็นความเกลียดชังไง กูไม่ชอบเลยไอ้คนเนี้ย พูดอะไรก็ไม่รู้ด่าคนนู้นคนนี้ เห็นไหมเกิดความเกลียดชังแล้วไปไกลแล้ว กรรมบังไหมแบบเนี้ย ก็ผมพูดเรื่องมโนคุณนะมโนคุณไม่ชอบผมแล้วไอสัตว์ตะนังคุณนะ ทีเนี้ยไอ้พวกที่หลงความรู้นะมาหาผมก็มันจริง ก็นายช่างหลงนายช่างไง มันก็สร้างความรู้ไปเรื่อยนายช่างผู้สร้างเรือน เห็นไหมเขาแค่อาศัย ความเป็นสัตว์เนี่ยความเป็นมนุษย์เนี่ยดำเนินชีวิตต่อไป อาศัยสัญญาสังขารวิญญาณดำเนินชีวิต ดีไม่ดีเนี่ยก็เราก็เห็นอยู่แล้ว สัญญามันทำงานยังไงสังขารทำงานยังไงวิญญาณยังไง อาศัยมันให้ถูกต้องตามหลักของมรรค นะฮะเพราะฉะนั้นน่ะ รุ่นไอ้ตรงเนี้ยมันคิดเอาไม่ได้ไงคิดตามผมก็หลงหมดอ่ะ อย่างนั้นมันจะสงบเหรอ โอ้การสงบนี่ต้องไปนั่งสมาธิก่อนใช่ไหม เข้าฌานก่อนถึงจะมีปัญญา มันจะไม่มีปัญญาตรงไหนอะทำสมาธิผมถามหน่อยดิ แบบเนี้ยมีปัญญาไหมเนี่ย ฟังก็รู้เรื่องหมดอ่ะ นี่ไง ปัญญาในระดับสัญญา เราต้องสงบก่อนให้ปัญญามันเดินเองสัญญามันเดินเองสังขารมันเดินเองวิญญาณเราต้องเกิดญาณชนิดนี้ให้ได้ ดวงตาเห็นธรรมให้ได้ มันไม่ใช่เห็นแค่ว่าไม่มีนะ เห็นแค่ว่าตัวเองหลงนะ มันต้องเห็นครบหมดเลย โลภะโทสะโมหะ แจ้ง เขาเรียกว่าอนิจจัง ไตรลักษณ์ตรงนี้เป็นไตรลักษณ์ที่พระเจ้าไปสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า กันแรกธรรมจักรกับปวัตตนสูตร นะฮะตอนแรกพูดเรื่องอะไรสามสูตรใช่ไหมพูดเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหมใจเนี่ยอายตนะทั้งหกนี่ใช่ไหมเป็นอะไรนะอาจารย์ดม เป็นของร้อน เพราะมันต้องอาศัยพวกนี้ไงเข้าไปสะสมเป็นอาสวะข้างในใช่ไหมล่ะ เข้าไปในจิตอะ สะสมอะจิตมันเป็นพื้นที่ว่างอยู่ <laughs> แต่ มันสามารถที่จะเกิดได้เมื่อมันมีการเหตุปัจจัยขึ้นมาใช่ไหมมันจะเกิดผู้รองรับภาชนะ คือตัวตนของเรานั่นแหละ รองรับองค์ความรู้ รองรับอะไรรองรับมาจากทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจใช่ไหม แล้วไอ้ตัวนี้มันไม่เที่ยงใช่ไหมอารมณ์ที่เข้ามา มันไม่เที่ยงใช่ไหมแต่ตัวมึงอะตัวที่ผู้รองรับนี่ไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ย ที่มันเกิดในขณะภาษามารองรับภาชนะเนี่ยมารองรับปัสสาวะที่กระทบเข้ามาทางตาทางหูเนี่ย ตัวพระโทสะโมหะเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงต้องเข้าถึงจุดนี้เห็นจุดนี้ไงสลายจุดนี้ให้ได้ไง ตรงสว่างให้ได้เพราะตัวนี้มันมืดบอดอยู่ เพราะฉะนั้นนี่ไงอันแรกใช่ไหมพุทธเจ้าก็เลยพูดเรื่อง ไตรลักษณ์หูตาจมูกลิ้นกายใจใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงใช่ไหมแล้วพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่ควรยึดมั่นถือมั่นพุทธเจ้ากำลังพูดเรื่องมีบางสิ่ง คือนายช่างหรือสัตตานังใช่ไหมที่มันเกิดดับ มันมีตัวหนึ่งที่มันไม่เที่ยงจริงๆตัวนี้ละเอียดสุดแต่เรารู้แล้วว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยงใช่ไหมมันเป็นอนัตตาอยู่แล้วไม่ใช่ตัวใช่ตนไงแต่มันมีสิ่งหนึ่งไง ต้องทำลายสิ่งนี้ให้ได้ต้องสว่างให้ได้ตัวนี้มันตัวมืดบอดอยู่ แล้วมันก็มารู้ แต่มันออกจากตัวมันเองไม่ได้สิ่งนี้แหละ นะฮะ จะทำยังไงตรงนี้ลึกสุด ภาษามามันมาไม่มีใครเห็นมันเลย มันถึงเขาถึงพูดเรื่องดวงตาเห็นธรรมไง เห็นพวกนี้ไปว่ามันไม่เที่ยงอนิจจังอนิจจังอนิจจังทุกขังอนัตตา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 พอมันสว่างตรงนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะเปิดโลกธาตุทั้งหมดภายในลึกๆตัวนี้ไม่มีที่อยู่อาศัยความสว่างมันจะไหลลงหมด ไอ้ตัวนี้มันเป็นความมืดบอด มันเคลื่อนดับเคลื่อนดับเคลื่อนดับ แต่ละครั้งที่มันเคลื่อนดับมันไม่ได้เก็บเอาอาสวะ เหมือนมันคนไม่กินอาหารนะ นึกออกไหม พอไม่ได้กินอาหารมันเริ่มผอมเริ่มป่วยเริ่มแก่เริ่มเจ็บเริ่มตายของมันในตัวนั้นนะ หมดอายุไขไปของมันนะที่บอกว่าจบภพชาติไอ้ตัวนั้นนะจบภพชาติมันสว่างแสงสว่างไปมันเกิดไม่ได้ มันค่อยๆป่วย เกิดไม่ได้ใช่ไหม แก่มันค่อยๆแก่เจ็บและตายไปของมัน หายไปนั่นแหละตรงนั้นแหละ ไอ้ตรงนี้ก็ยังอยู่เพราะตรงนี้ยังไม่ตายนี่ ก็ไปต่อ ใช้ชีวิตต่อไป สว่างสว่างตรงนั้นลึกสุด นะฮะ ไม่ใช่เข้าไปเพ่งไปดูมันนะ บางคนเนี่ยโอ้ยลึกสุดเนี่ยเขาไปจ้องไปเพ่งมันแล้วไม่ใช่ ต้องปล่อยมันออกมาไม่ใช่ไปเพ่งเอาสติไปแนบไปเพ่งไว้อะ ยิ่งหลงเข้าไปข้างในอีกไปแนบมันไว้มันก็แสดงตัวตนไม่ได้ไงแต่เวลามันแสดงตัวตนไม่เห็นไง เพราะสติไปเพ่งสติไม่เป็นธรรมชาติไงสติเกิดดับไงเกิดดับตามสัญญา สัญญาก็เกิดดับทีนี้ไปเพ่งไว้อะไปกดทับสัญญาไว้อะ เอาสติไปแนบไว้อะ ไม่ให้สภาวะนั้นมันหายไปไหนอะ แต่เวลาผัสสะมาข้างนอกไม่เห็นในขณะนั้นอะ ต้องกลับไปรู้ไว้จุดนั้นกลับไปรู้ไว้จุดนั้นตลอด เห็นไหมต้องเอามโนกลับไปอยู่จุดนั้นไปตลอดเพราะว่าเวลากระทบมันกลัว มันไม่อยากรับเวทนามันกดดันเขาเรียกว่านอนเนื่องอยู่ข้างใน จึงหลงกันปล่อยให้หมดไง ออกกลับมาใช้ชีวิตปกติเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรมาครอบสินเสริญอะไร คิดดีคิดไม่ดีเราก็ เรารู้อยู่แล้วเราต้องเห็นมันไงความคิดที่ไม่ดีมันเป็นยังไงมันเที่ยงยังไง เห็นมันไม่ใช่ไปคิดปรุงแต่งเพื่อเข้าใจมันอีกนะเห็น แล้วเสือกไปคิดโอ้มันไม่เที่ยงอย่างงู้นอย่างเป็นความรู้โดนมโนหลอกอีกเห็นไหมมันหลอกหลายท่าน ผมถึงบอกว่ามันเห็นธรรมฝั่งเดียวอ่ะ มันต้องเห็นธรรมคู่ไง มันไม่มีก็จริงแต่มันมีอยู่ไง มันถึงจะหลุดออกวิมุตติหลุดพ้นไม่ใช่ปากพูดไม่มืดสมมุติ ไม่มีอะไรวิมุตติแล้วอย่างเงี้ย โอ้ยแล้วก็ไปสอนกันเต็มนั่นน่ะ พอเวลากระทบแล้วจิตมันบ้างหลบเข้าจิตบ้างโอ้ดีจังเลยสาธุโอ้โหพวกมึงเนี่ย บ้ากันแล้ว ไม่ได้อะไรโสดาบันก็ไม่เป็นพวกเนี้ยผมบอกเลย นะ ไอ้มโนเนี่ย มันไม่ได้คาย มันไม่ได้รับน้ำมนต์มันมีแต่หาที่หลบเฉยๆ เชื่อตัวมันยังไม่ได้ขัดเกลาอะไรเลยมันแค่ได้ความรู้ จากสัญญาจากสังขารเนี่ยมันก็เลยหลงไปอยู่อีกที่นึงไปหลบอยู่ มันไม่ได้ <coughs> ขัดเกลาตัวมันเอง ผมจะบอก คนมันก็เลยไม่เข้าใจผมเนี่ย มันคิดว่า มโนมันคิดว่าที่ฟังผมอะ เอ๊ะทำไมอาจารย์ไม่บวชวะมันหมดกิเลสอาจารย์สอนมันย้อนแย้งกับอาจารย์เนี่ยมึงคิดไปแล้ว สอนเรื่องความยึดมั่นถือมั่นผมสอนเรื่องความยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมเรื่องอุปทาน คุณเห็นไหมล่ะ ถ้าคุณเห็นทำไมคุณต้องไปดัดจริตกับมันนะ ใช้ก็ใช้อันไหนมันดีอันไหนมีประโยชน์ อันไหนมีโทษคุณก็เห็นมันก่อนมันไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราของในนั้น มันแค่อาศัยใช้ให้มันถูกทางให้มันถูกหลักสัมมาถึงมันจะเป็นสมมุติก็จริง ไม่ใช่ปฏิเสธมัน มีพวกนึงปฏิเสธสมมุติอีกพวกนึงก็ยึดสมมุติ มีอยู่สองประเภท ไม่ได้อยู่ระหว่างกลางนี่คือสมมุตินะเราก็ต้องใช้มันจะตามรูปสมมุติ นะฮะ ไม่ได้ปฏิเสธสมมุติ นะครับแล้วก็ไม่ได้ยึดสมมุติมีปัญญาแล้วนี่เห็นแล้วนี่ สมมุติมันเกิดขึ้นมาจากตรงไหนอ่ะ ความจำนั่นแหละ ความคิดนั่นแหละ แล้วจะไปทำอะไร ในเมื่อการกระทำก็ต้องคิดต้องจำต้องคิดขึ้นมาก่อนใช่ไหม แล้วไปทำตามมันก็หลงมันดิ ก็ต้องเห็นมันไงแล้วค่อยทำตามไงในสิ่งที่ถูกต้องไงในสมมุติที่ถูกสมมุติว่าอันนี้มันดีมันมีประโยชน์ สมมุติแบบเนี้ยก็ทำสิถ้ามันมีเหตุปัจจัยอ่ะไม่ใช่ไปเที่ยวแสวงหาธรรมเพื่อไอ้นั่นอยากแสวงหาธรรมมันอยากได้ไง ก็เป็นตัณหาอีก อันนี้มีเหตุปัจจัยให้ทำก็ทำ เหมือนบางทีเราเดินไปเนี่ยมีขอทานแต่เรายังไม่ได้ มันยังไม่มีเหตุปัจจัยไงเราก็ไม่ได้คิดไงเดินผ่านไปเลยแต่บางทีเราเดินไปเห็นแล้วน่าสงสารนี่มันมีเหตุปัจจัยแล้ว แล้วเราเกิดความรู้สึกอยากช่วยเหลืออย่างเงี้ย เมตตาขึ้นมาแล้ว มันปฏิเสธแล้วไม่ได้ไงมันหนีออกไม่ได้ไง เพราะว่า เราพอมีอยู่เราก็สงเคราะห์ใช่ไหม หรืออาจจะมีสงแต่ว่ามีคนอื่นสงเคราะห์อยู่ ก็ดีแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่นมากมาย ก็แค่นั้นเองมันก็ไปตามเหตุปัจจัยนั่นแหละมันง่ายๆ เมื่อวานผมซื้อเหล้าให้หมากิน สงเคราะห์มัน สงสารหมา เดี๋ยวจะให้ใบบุญเลย ยักษ์กินสักหน่อย พอมันไม่เมาแล้วมันเดินเพ่นพ่าน หาดื้อไปหมดเลยต้องให้มันเมา เดี๋ยวให้อาจารย์รวมจับปากมันอ้าวกอกมัน <laughs> คนเราก็หลงอยู่แค่นี้ใช่ไหมคุณตา หลงเข้าไปในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต้องเห็นมันก่อนไงอย่าหลงเข้าไป เห็นมันก่อนเนี่ย มันไม่มีกำลังหรอกเราจะใช้มันก็ใช้ตามเหตุปัจจัยอ้าวโยนให้เหตุปัจจัยอีก ถึงไม่ใช้มันก็ไม่เที่ยงอยู่แล้วมันจะเป็นอนิจจังทุกอย่างที่มันปรากฏขึ้นมาเป็นอนิจจังอยู่แล้ว เห็นแจ้งไหมแค่นั้นแหละไม่ใช่รู้แจ้ง โอ้ยรู้ไปหมดมันเป็นอนิจจังอยู่เถอะยังไม่เห็นยังไม่มีดวงตาเห็นธรรมยังมานั่งคุย ที่สอนกันอยู่นั่นน่ะ อวดรู้กันอยู่นั่นน่ะ เพราะเขาเรียกว่าตื่นธรรมแล้วหลงรู้หลงความรู้อยากจะบอกอยากจะสอนเขาไปหมด เวลาเขาด่าก็โกรธที่เก่าไม่เห็นนะ ไม่ได้รับรู้ตัวเองทำไมกูยังมีตัวตนโกรธอยู่วะ ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยความโกรธมันไม่เที่ยงอีก ใครก็พูดได้ไหม ใช่ไหมล่ะ คุณหลอกตัวเองหรือเปล่า คุณเห็นมันจริงๆหรือเปล่า มันไม่เที่ยงอ่ะมันไม่ใช่คำพูดนะเว้ย ที่ผมด่าคนน่ะทำไมยังด่าแล้วอาจารย์บอกว่า อาจารย์ก็ยังโกรธอย่างนั้นกูโกรธ คนมาด่ากูโกรธเลย แต่ผมเห็น <laughs> ผมไม่ติดไง มันไม่เที่ยงไงเห็นอาการมันไง ผมไม่ได้ไปนั่งท่องจำเหมือนพวกเขาอ่ะ มันโลภอ่ะเห็นมีหมด แต่ผมไม่หลงไง ผมไม่มีโมหะไง แค่นั้นเอง มันจะหลีกหนีจากสิ่งเหล่านี้ได้ไง ในเมื่อคุณยังมีตามีหูคุณยังจำได้อยู่อ่ะ คุณยังมีเวทนาอยู่อ่ะ มันหนีไม่ออกหรอกกินน้ำเย็นก็ยังเย็นอยู่กินน้ำร้อนก็ยังร้อนอยู่ นึกออกไหมยังหิวยังอิ่มอยู่อ่ะ คุณจะปฏิเสธมันได้ไง คนมาด่าก็ยังจำได้เนี่ยคำพูดแบบนี้มันไม่ดีมันก็ยังจำได้อยู่อ่ะคำพูดนี้ดีอ่ะมันก็เปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยยังไงคนพูดดีมันก็เปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย มันก็รู้สึกดีก็ มันไม่เที่ยงไง ไม่ใช่เอาไปจำเอานั่นน่ะที่พูดมาเนี่ย เห็นนะต้องเห็นอาการมันทั้งหมดนะต้องแจ้งกับมันนะ พวกนี้ไม่เข้าใจหรอก คนทุกข์ได้เพราะรู้ ก็มันเพราะมันรู้เนี่ยมันเกิดมามันรู้มันถึงทุกข์ มันอยากได้สุข นะ ก็เลยไปเรียนรู้ทุกอย่าง เรียนรู้ไอ้สิ่งที่ไม่เคยรู้พอที่มโนมันไม่เคยเรียนรู้ไง พอมารู้แบบนี้โอ้ยไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องปฏิบัติอะไร แค่รู้ความคิด สอนกันแป๊บเดียวรู้ความคิดนะ รู้ไหมว่าตัวเองคิดตัวเองพูดเนี่ย
รู้ครับ
นี่ง่ายๆไงแต่ยังไม่หมดสงสัยใช่ไหมล่ะ
ครับ
นี่เขาเรียกว่าไม่ประมาทในธรรม หมดสงสัยยังเนี่ย ฮะ
หมดแล้วค่ะ
ในสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ย
หมดแล้วค่ะ
ใช่ไหมก็เหลือแต่
ค่ะ
ของตัวเอง
ใช่
ต้องเจ๋งอย่างนี้สิ ขอดูหน้าหน่อยสิ หมดสงสัยอะไรในธรรมอาจารย์แล้วก็ต้องเดินต่อไปภายใน เพราะว่ามันจะเดินของมันเองหรอก พอเราเห็นอะไรกระทบเนี่ยตรงเนี้ยจะขาดไม่ขาดทีเนี้ย ถ้ามันไม่มีอะไรกระทบเราต้องออกไปอาละวาดนะ เหมือนผมเนี่ยทำคลิปเลย อย่างนั้นผมจะสื่อออกมาผมจะมีคุณบัวแล้ว ต้องหาอะไรมันมากระทบไง ต้องบู๊ล้างผลาญไงผมมันแนวผมมันแบบแบดบอยอยู่แล้วไงสไตล์ผมอ่ะ
ส่วนมากผมเข้าป่าเข้าไร่คนเดียว
อะไรนะฮะ
ผมมาเข้าป่าเข้าไร่คนเดียวผมทำงานคนเดียว
ไม่เวลากลับมาบ้านคุณก็ต้องมีเดินเข้าบ้านคุณไม่ได้อยู่ในป่าตลอดหรอก
ครับครับข้างล่างมีนิดหน่อยมี
บางทีเสียงนกร้องเสียงนู่นเสียงนี่ตะโกงตะขาบมันก็เป็นบททดสอบได้หมดแหละแต่มันไม่ดีเท่ามนุษย์ไง <laughs> มนุษย์ที่บททดสอบดี
ให้ไปยืนเต้นกลางเซเว่น
อะไรนะ
ไปยืนเต้นกลางเซเว่น
ไม่เห็นผมแล้วผมแนวแบดบอยสอนธรรมะแบดบอยอย่างนั้นผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ทำไปผมไม่มีไม่ยึดติดแล้วอ่ะไอ้ส่วนนี้มันเป็นส่วนของโลกที่ผมใช้มันเฉยๆ มันเป็นความสุขในด้านของโลกแต่ผมไม่ได้ ข้างในผมไม่ได้ไปจริงจังกับมันนะ
ครับครับ
มันก็เบื่อมันก็ขี่ทุกวันมันก็เบื่อ เพราะมันไม่เที่ยงไง ถ้าเราเข้าใจมันจริงๆเนี่ย เห็นแจ้งจริงๆไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันนั่งขำๆกับคนบนโลกไปเนี่ยเอ้ยหลวงปู่หลวงตา ออกบวชแล้วเราต้องออกบวชนะเราต้องถือศีลนะโอ้ยบ้าบอพระพุทธเจ้าท่านอย่างนี้ต้องไปสวดมนต์ข้ามคืนอย่างเงี้ย ถูกไหม ต้องโปรดสัตว์อโหสิกรรมอโหสิโหสิโหสิลูก ไอ้นี่จิตบ้างโอ้โหคนละเรื่อง มันได้แต่นั่งขำๆสมเพศพวกเนี้ย ถ้ามันดับอุปทานตรงนี้ได้มันแจ้งทั้งหมด ไอ้สิ่งที่รอบๆเนี่ยที่เราได้ยินได้ฟังที่เห็นมันโอ้ พวกคุณก็ยังบอกว่าเป็นพระอรหันต์โอ้ยหลุดพ้นแล้วไม่มีแต่ก็ยังขอขมากรรม ยัง พอใจไม่พอใจอยู่ ยึดติดนะ เป็นตัวตนตรงนั้นอยู่ ก็ผมเหมือนกันกับเขาหมดอ่ะผมพูดเรื่องเดียวกัน แต่ผมสอนมโนแต่เขาสอนให้มโนรู้มโนจำผมมีความโกรธเหมือนเขาอ่ะ แต่เขาบอกว่าเขาไม่มี แต่ผมมีหมด แต่ผมไม่หลงไง ผมเห็นมันนะ ผมไม่ได้เข้าไปเกิดในความโกรธไม่ได้ เข้าไปเกิดในความสุข เข้าไปเกิดในความพอใจหรือไม่พอใจเขาไม่ได้เข้าไปเกิดในความโลภแต่ผมเห็นมันหมดเลยผมไม่หลง ผมไม่ได้เข้าไปในความอิจฉาริษยา ไม่ได้เข้าไปเกิดแต่มี บางทีผมนั่ง ผมขับรถไปแม่งเห็นรถสวยๆแม่งรถกูแค่โตโยต้าฮะ โอ้ยลัมโบกินี่ขี่ผ่านมันก็อิจฉาแม่งทำไมกูไม่รวยบ้างแต่เห็นไงก็เรื่องโลกไงก็คุยไปตามอารัมภบทไงแต่ไม่ได้หลงไง มึงอย่าให้กูถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วกันแต่ไม่เคยซื้อหรอก นานๆปีละครั้งสองครั้งซื้อก็ไม่ถูก ถ้าถูกนี่เอาแต่ต้องถูกซื้อถูกเยอะๆนะ ต้องระดับ100 ล้านนะ ลองผมถูกรางวัลที่หนึ่งสัก30 ล้านเนี่ยผมจะ นั่งบรรยายคลิปสดไลฟ์ทุกอย่างเลย นะฮะไม่มีการปลดล็อก แต่มาฝากตัวเป็นศิษย์ได้ ไม่มีค่าครู แล้วแต่จะให้ รอเงินจำนวน30 ล้านอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก็มาอาจารย์
<laughs> หวยก็ไม่ซื้อ ฮะ นี่ไง แล้วทุกคนเนี่ยจะเรื่องแข่งกับผมมันเริ่มจำของผมไปหมดแหละ แต่ผมฟรีตายแล้วตอนนั้นน่ะ เมื่อไหร่ผมมีเงิน30 ล้านนะ ผมไม่ต้องมาดิ้นรน ดูแลครอบครัวต้องดูแลสถานแล้วเราจะ มีอะไร สั่งมา คนที่เขาทำบุญเขานั่นมาอาจารย์วิทย์ ใส่กองทุนแม่งซื้ออาหารอัดตู้เย็นไว้ใหญ่ๆเลยกินกันแล้วก็ปลูกผักกินด้วย สร้าง ห้องแถวตึกแถวให้ลูกศิษย์แต่ไม่รับเพิ่มแล้วนะ สร้างกันตัวเองนะ แล้วก็เกษียณอายุแล้วเอาเงินของตัวเองมาใช้ ไม่ใช่มาหวังเงิน30 ล้านกับอาจารย์นะ นี่ยังไม่ถูกนะเนี่ยยังไม่มีเนี่ยต้องเถียงกันไว้ก่อน
อาจารย์
ครับ
ตั้งเอามาแจก
ไม่แจกแจกทำไมอ่ะ ไม่มีแจก
มันเยอะเนาะ
ไม่ใช่สิ้นโลกนี่
มันเยอะเนาะ
เอา30 ล้านไม่เยอะหรอกก็แบ่งให้ลูกลูกไปก็เหลือทำประโยชน์ สัก10 ล้านเหลือทำประโยชน์ นะ ก็ได้แล้วนี่ ซื้อทองคำแม่งมาเก็งกำไรแล้วเอาดอกมันมา ปลูกผักขาย มันก็แค่นี้มันก็ดูแลสถานธรรมจนตายได้แล้วแหละ ผมจะอยู่อีกถึง20-30 ปีไหมอีก10 ปีไหมเราไม่รู้ไงตอนนี้ผม50 กว่า เพราะเวลามันจะตายมันปุ๊บปั๊บนะคนเราอ่ะแต่หาอยู่ดีๆเนี่ย ไอ้พระไอ้นี่ตายแล้วอ่ะไอ้
ยันตะ
เมื่อว่ายันตาตายแล้วเดสมอเร่แล้ว
ยันตะ
เมื่อวันที่9อ่ะสิ้นลมแล้ว ผู้นำทางจิตวิญญาณผู้นำผู้หลงทางจิตวิญญาณ นะฮะ
ก็ผู้นำใช่ไหมครับ
สอนธรรมะก็ยังไปอีก แบบนึงอยู่ สมัยก่อนเขาหวือหวาเขากลับมาเมืองไทยเขากล่าวว่าจะมาเอาลูกศิษย์เดิมๆเขาหนีคดีมันสิ้นสุดคดีแล้วเนี่ย เหมือนกลับมาเพื่อจะเอาลูกศิษย์มันมีแต่รุ่นดึกดำบรรพ์ไง รุ่นใหม่ๆเขาไม่สนแล้วธรรมะแนวเดิมอ่ะ ตอนนี้เขาฟังเขา ถือศีลกินเจอะไรในพวกนี้เขาไม่มีแล้ว นะฮะ เด็กหัวเท่ากำปั้นยังออกมาทำ TikTok กันเลยเต็มเรื่องธรรมะนี่ ไอ้มันมีไอ้เด็กหนุ่มคนนึงเนี่ยพุทธะ มันเอาคำพูดผมไม่พูดหมดเลยพวกนี้ มันไม่ต้องคิดเอานะ แต่มันยังรู้อยู่อ่ะมันยังมีรู้อยู่อ่ะเห็นไหม ผมบอกไม่รู้อะไรหรอกพวกมึงอะหลงฟังเยอะ ฟังเยอะจนหลอน หลอนแล้วก็อยากสอนเขา อยากออกมาสร้างตัวตนในโลก TikTok แค่นั้นแหละในโลก YouTube ผมเข้าไปคอมเมนต์ว่ามันแล้วไอ้หนูมึงยังอีกไกล ข้างในมึง3ตัวเนี่ยมึงเอาให้รอดก่อนเถอะ ไม่ใช่ปฏิเสธมันต้องเห็นต้องแจ้งตัวเองนะทั้งหมดไม่งั้นมันสะสม พวกนี้มันสะสม สะสมเป็นตัวเป็นตนพอโกรธเป็นตัวเป็นตนเกิดเลยสะสม พอโลภเป็นตัวเป็นตนเกิดเลย ล้วนแล้วแต่มาจากสัญญาทั้งนั้นเลย นะฮะ ฟิล์ม เราต้องอยู่เหนือฟิล์ม เห็นฟิล์มอย่าไปหลงหนัง นะฮะหนังมันเคลื่อนแล้ว คนส่วนใหญ่ติดที่ฟิล์ม ปฏิเสธหนัง แต่ยังไม่เห็นฟิล์มจริงๆนะ ฟิล์มหนังสมัยก่อนเนี่ยนะเครื่องฉายนะ นั่นแหละเหมือนกันอ่ะมันเหมือนภาพวาดนี่แหละ ภาพวาดเนี่ยถ้าเรามาสลับกันมันจะเคลื่อน เหมือนกัน นั่นแหละเราหลงไปแล้ว เราไปหยุดยั้งแค่ตรงนั้นเอง แต่เราก็ติดในโปรแกรมนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญ นะท่าน พระอรหันต์ทั้งหลาย โปรดฟังทางนี้ ซื้อเลยงวดนี้1 ถึง 10อาจารย์ให้แล้วไปจับใส่กันใครโชคดีก็ได้ ตั้งแต่0ถึง9นะบอกเลยยังไงก็หนีไม่พ้นหรอกถูก ถ้าอยากให้ถูกจริงๆนะอาจารย์จะบอกนะรับประกันด้วย มึงซื้อ1 ถึง 100อ่ะมึงนั่งกินเหล้าก่อนได้เลย ไม่มีพลาดเพราะหวยมันออกอยู่แค่นี้1 ถึง 100อ่ะ ใช่ไหมซื้อเลยยังไงก็ถูกรับประกันการถูกทุกงวดด้วยโอเคจบ